วิชาการตลาดเบื้องต้น ชุดการสอนหน่วยที่ 9 เรื่องเทคโนโลยีการตลาดตามสถานการณ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายและประเภทของเทคโนโลยีทางการตลาดได้ 2. บอกความหมายและรูปแบบธุรกิจในตลาดอิเล็กทรอนิกส์ได้ 3. อธิบายลักษณะพิเศษและประโยชน์ของการตลาดอิเล็กทรอนิกส์ได้ 4. อธิบายการตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ได้ 5. บอกอุปสรรคที่มีผลกระทบต่องานขายในตลาดออนไลน์ได้ และ 6. อธิบายการตลาดดิจิทัลกับการเปลี่ยนแปลงตามวิถีชีวิตใหม่ในสังคมไทยได้ สาระการเรียนรู้ 1. ความหมายและประเภทของเทคโนโลยีทางการตลาด 2. ความหมายและรูปแบบธุรกิจในตลาดอิเล็กทรอนิกส์ 3. ลักษณะพิเศษและประโยชน์ของการตลาดอิเล็กทรอนิกส์ 4. การตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ 5. อุปสรรคที่มีผลกระทบต่องานขายในตลาดออนไลน์ 6. การตลาดดิจิทัลกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตใหม่ในสังคมไทย ความหมายของเทคโนโลยีทางการตลาด เทคโนโลยีทางการตลาด Marketing Technology หมายถึงเครื่องมือและระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในด้านกิจกรรมทางการตลาด ที่เป็นขบวนการในการจัดกิจกรรมทางการตลาด การสื่อสารกับลูกค้าได้หลากหลายรูปแบบ และมีการวัดผลได้แม่นยำขึ้น ประเภทของเทคโนโลยีทางการตลาด 1. โปรแกรมสำเร็จรูปด้านการตลาด คือซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นใช้กับงานด้านการตลาด และใช้ร่วมกันกับระบบจัดฐานข้อมูล เพื่อสร้างระบบการจัดเก็บข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ สามารถออกเอกสารและรายงานทางการตลาดตามความต้องการของผู้ใช้มี 3 ชนิดดังนี้ 1.1 โปรแกรมสำเร็จรูปด้านการขาย เป็นการทำงานร่วมกันของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ระบบการขายและการชำระเงิน ในกรณีที่มีการขายสดหรือการขายหน้าร้าน 1.2 โปรแกรมจัดการลูกค้าสัมพันธ์ เป็นโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าที่นำมาซึ่งการสร้างความสัมพันธ์เชิงธุรกิจกับลูกค้าในระยะยาว 1.3 โปรแกรมบริหารการขนส่ง เป็นการจัดการขนส่งเพื่อส่งมอบสินค้าหรือบริการให้ถึงมือลูกค้าเร็วที่สุดและประหยัดต้นทุนมากที่สุด 2. นวัตกรรมร้านค้าปลีก การใช้เทคโนโลยีช่วยอำนวยความสะดวก ด้านการเลือกซื้อสินค้า การตรวจสอบและรับชำระค่าสินค้า ซึ่งเป็นการลดภาระขบวนการซื้อและระยะเวลาการรอคอย และอาจลดจำนวนพนักงานขาย ได้แก่ 2.1 จัดหาเครื่องกราดตรวจรหัสแท่งแบบมือถือไร้สายไว้ในร้าน 2.2 ร้านค้าแบบดีออส 2.3 ติดตั้งระบบวีดิทัศน์ภายในร้านค้า 2.4 ร้านค้าที่มีระบบการรับชำระเงินโดยใช้เช็ค 2.5 ร้านค้าปลีกติดตั้งเครื่องรับชำระสินค้าอัตโนมัติ 3. หน่วยขายอัตโนมัติ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการขายของพนักงานขายโดยอยู่ในรูปแบบของการใช้เครื่องมือเคลื่อนที่ที่ใช้เข้าถึงข้อมูลในฐานข้อมูลบริษัทได้ โดยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปิดการขายณสำนักงานของลูกค้าหรือที่บ้านของลูกค้า 4. การใช้งานอินทราเน็ต เป็นการควบคุมและติดต่อประสานงาน เช่น พนักงานทำการปรับราคาผลิตภัณฑ์ ปรับโปรแกรมการส่งเสริมการขาย ปรับส่วนลดการค้า ปรับข้อมูลลูกค้า และยังตรวจสอบคำสั่งซื้อของลูกค้า ข้อมูลการส่งสินค้าและรับชำระเงิน 5. การใช้งานอินเทอร์เน็ต เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดสำหรับช่องทางการขาย และการตลาดรูปแบบใหม่ บริษัทใช้อินเทอร์เน็ตในการโฆษณา สนับสนุนลูกค้าหรือทดสอบผลิตภัณฑ์ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าบนเว็บได้ทุกที่ทุกเวลา 6. การทำข้อมูลทางการตลาด เป็นการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ เช่น การวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ การโฆษณาเป็นต้น เพื่อต้องการคำตอบที่เกี่ยวกับยอดขายของสินค้าและบริการ ลูกค้าในปัจจุบัน และลูกค้าที่มีศักยภาพในการซื้อ ความหมายของตลาดอิเล็กทรอนิกส์ ตลาดอิเล็กทรอนิกส์ e-marketing หมายถึงการดำเนินกิจกรรมทางการตลาด โดยนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการดำเนินการ เป็นกิจกรรมที่มีการสื่อสารสองทาง ทำให้การสื่อสารมีความชัดเจน เข้าใจตรงกัน และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว และสามารถทำธุรกิจทางการค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง รูปแบบธุรกิจในตลาดอิเล็กทรอนิกส์ 1. ออนไลน์แคตตาล็อก เป็นร้านค้าบนอินเทอร์เน็ตที่แสดงรายการสินค้าอย่างเดียว และสั่งซื้อทางอีเมล หรือโทรศัพท์เพื่อต่อรองและโอนเงินผ่านสถาบันการเงิน 2. ร้านค้าปลีกออนไลน์ เป็นร้านค้าบนอินเทอร์เน็ตที่จัดจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้บริโภคได้โดยตรง จะระบุราคาสินค้าและค่าขนส่ง มีระบบตะกร้ารับเงินคำสั่งซื้อ 3. การประมูลออนไลน์ เป็นร้านค้าที่ใช้วิธีการประมูลสินค้าเพื่อซื้อหรือขาย อาจไม่จำเป็นต้องมีเว็บไซต์ของตนเอง 4. กระทู้สนทนา เป็นเว็บไซต์ที่ใช้เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ และใช้เป็นสถานที่ฝากขายสินค้าได้ เช่น พันทิป .com 5. ผู้ให้บริการจัดซื้อจัดหาสินค้าหรือบริการ เป็นเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนสินค้า เพื่อซื้อสินค้าเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน 6. ผู้ให้บริการจัดซื้อจัดหาสินค้าหรือบริการ เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการจัดซื้อจัดหาสินค้าทั่วประเทศ และประสานงานด้านการขนส่งได้ 7. ผู้ให้บริการด้านการขนส่ง เป็นผู้ให้บริการขนส่งสินค้าจะมีเว็บไซต์การติดตามสินค้าและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการบริการสินค้า ลักษณะพิเศษของการตลาดอิเล็กทรอนิกส์ก่อให้เกิดนวัตกรรม 3 ประการ 1. ทำให้มีการตลาดรูปแบบใหม่ 2. ทำให้เกิดขบวนการทำงานรูปแบบใหม่ 3. ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ประโยชน์ของการตลาดอิเล็กทรอนิกส์ การตลาดอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. การขาย ทำให้ยอดขายของธุรกิจเพิ่มมากขึ้นจากการทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์ 2. การบริการ เป็นการสร้างประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นแก่ลูกค้า โดยใช้บริการผ่านสื่อออนไลน์ 3. การสันทนา เป็นการสร้างความใกล้ชิดกับลูกค้า โดยสร้างแบบสนทนาโต้ตอบระหว่างลูกค้า 4. การประหยัด เป็นการประหยัดงบประมาณในการพิมพ์ข้อมูลข่าวสารบนกระดาษ และ 5. การประกาศ เป็นการประกาศสัญลักษณ์ตราสินค้า ผ่านทางออนไลน์เพื่อสร้างตราสินค้าให้เป็นที่รู้จัก การตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ ลักษณะของการตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ เป็นการจูงใจให้ลูกค้าซื้อสินค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์ สามารถทำได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มและประเภทของลูกค้า ได้แก่ 1. การแบ่งปันเนื้อหา 2. การพูดคุยกับลูกค้า 3. การวิเคราะห์ข้อมูล 4. การโฆษณา ข้อดีของการตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ 1. การรับรู้แบรนด์ โดยใช้ช่องทางการสื่อสารทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อสื่อสารข้อมูลข่าวสารของแบรนด์ให้กับผู้ติดตาม 2. สร้างความพึงพอใจของลูกค้า มีการพูดคุยกับลูกค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูกรับฟังมากขึ้น 3. ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาซื้อ ลูกค้ามีการติดต่อซื้อสินค้าหรือบริการด้วยตนเอง 4. ข้อมูลตลาดทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการหาข้อมูลทางการตลาด 5. ความคุ้มค่าของราคา ธุรกิจสร้างเนื้อหาที่ดีจะมีผู้ติดตามหรือผู้สนใจจำนวนมาก ข้อเสียของการตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ 1. คู่แข่ง การตลาดที่สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกคนทำให้คู่แข่งทราบกลยุทธ์ของธุรกิจและสามารถลอกเลียนแบบได้ง่าย 2. ความรู้เฉพาะทาง การตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์เป็นการรวบรวมความรู้ทางการตลาด เช่น การสร้างเนื้อหา การวิเคราะห์ข้อมูล และการใช้เทคโนโลยี 3. การตลาดระยะยาว การทำการตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์จะได้ผลดีที่สุด โดยเริ่มต้นจากการให้ความรู้แก่ลูกค้า มุ่งเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าในระยะยาว การตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ที่นิยมใช้ในปัจจุบัน 1. Facebook เป็นแพลตฟอร์มที่ประเทศไทยนิยมใช้กันมากที่สุด 2. Instagram เป็นช่องทางการตลาดที่ทำให้ข้อมูลข่าวสารสามารถเชื่อมต่อกันได้ง่าย 3. Line เป็นเครื่องมือทางสื่อสังคมออนไลน์ที่ธุรกิจส่วนใหญ่ใช้ในการติดต่อข้อมูลกับลูกค้า 4. Twitter เป็นช่องทางสื่อสารกับลูกค้าและกลุ่มที่ติดตามธุรกิจหรือสินค้าได้เป็นอย่างดี 5. YouTube เป็นช่องทางทางการตลาดที่ปัจจุบันองค์กรหรือธุรกิจให้ความสนใจ 6. LinkedIn การใช้ LinkedIn เป็นช่องทางการสื่อสารกับลูกค้า เป็นนักธุรกิจหรือพนักงานบริษัท การเลือกใช้การตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ 1. กลุ่มลูกค้าเป้าหมายคือใคร เช่น ลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นนิยมใช้สื่อสังคมออนไลน์ใหม่ๆ ลูกค้ากลุ่มผู้หญิงนิยมใช้ Instagram เป็นต้น 2. สื่อที่เหมาะสมกับสินค้า เช่น จัดจำหน่ายคอร์สเรียนพิเศษ สื่อที่ดีที่สุดคือวิดีโอ เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านเลือกใช้ช่องทางที่เน้นรูปภาพและความสวยงาม 3. การติดต่อกับลูกค้า โดยการสร้างเนื้อหาใหม่ๆ เพื่อให้ลูกค้าที่สนใจได้เรียนรู้หรือสามารถติดต่อกับธุรกิจเพื่อปิดการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อุปสรรคที่มีผลกระทบต่องานขายในตลาดออนไลน์ 1. ใช้สื่อออนไลน์ชนิดเดียวสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมาย 2. ไม่มีนโยบายชัดเจนในการสร้างเว็บไซต์เพื่อใช้งานของกิจการ 3. กลยุทธ์ทางการตลาดมีความล้าสมัย 4. ธุรกิจให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีมากกว่าความสำคัญทางการตลาด 5. ใช้การตลาดแบบมวลชน Mass Marketing และ 6. มีข้อมูลมากเกินไป การตลาดดิจิทัลกับการเปลี่ยนแปลงตามวิถีชีวิตใหม่ในสังคมไทย 1. ประสบการณ์ในการซื้อสินค้าหรือบริการ 2. ความคุ้มค่าของราคา 3. ช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย 4. การแชร์ประสบการณ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เทคโนโลยีทางการตลาดเป็นเครื่องมือและระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนากิจกรรมทางการตลาด เป็นการสื่อสารกับลูกค้าได้หลากหลายรูปแบบ และมีการวัดผลได้แม่นยำ การตลาดอิเล็กทรอนิกส์เป็นการดำเนินกิจกรรมทางการตลาด โดยนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการดำเนินการ มีการสื่อสารสองทางทำให้การสื่อสารมีความชัดเจน เข้าใจตรงกัน เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดี ในระยะเวลาอันรวดเร็ว และสามารถทำธุรกิจการค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง การตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ เป็นการนำสื่อสังคมออนไลน์มาใช้ในการทำการตลาดเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย มีความรวดเร็ว และวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการทำการตลาดให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น